นี่นะครับเครื่องตัดหญ้า STIHL FS230 ก็จะมีในกล่องก็ได้อุปกรณ์1ตัวก็จะมี ก้านตัดหญ้า ก้านแฮนด์1อันนะครับใบมีด1ชุดคู่มือ สายสะพาย อุปกรณ์ต่างๆอยู่ในถุงซีลแบบนี้นะครับมีแว่นตา ให้1อัน นี่นะครับ กันกระเด็นยังไม่ได้ประกอบ ก็จะมาแบบนี้นะครับ1ชุด เครื่องตัดหญ้า FS 230 STIHL อุปกรณ์ที่ได้มาก็จะมีแฮนด์ประกับ ใบมีดตัดหญ้า1ใบตัวกันกระเด็นนะครับ อุปกรณ์น็อตอยู่ในถุงแบบนี้นะครับ นี่เราจะประกอบสาธิตให้ดูนะครับว่าได้มา1กล่องจะมี2ตัวและเอา1ตัวมาประกอบให้ดูนะครับอีก1กล่องอีก1ตัวก็จะแพ็คไม่ใช่หลังแบบนี้นะครับส่งให้ลูกค้า ขั้นตอนแรกเมื่อได้มาก็จะประกอบนี่นะครับก็จะแกะถุงออกมาจะเอาประกับเพื่อประกอบกับ แฮนด์ จับใส่มือเร่งนะครับ นี่นะครับประกับ ล็อกแฮนด์น็อตจะแบ่งออกเป็น2ช่วงนะครับตัวเท่ากันทั้งหมดเขาจะมีบล็อกมาให้ขันนะครับนี่หัว ฐานของบล็อกหัวเทียนแล้วก็จะขันได้ทั้งตัวเลยนะครับ โอเคแกะถุงประกอบนะครับ นี่นะครับเราก็แกะถุงมาทำการแยกน็อต จะมีตัวขนาดตัวเล็ก4ตัวนะครับใส่กับฝาครอบด้านบนตรงนี้และตัวใหญ่2ตัวใส่ตัวเกลียวด้านล่างตรงนี้นะครับ ล็อกกับกระบอกเพลานะครับ ล็อกกับแฮนด์2ตัวและอีก2ตัวใส่ล็อกกับกันกระเด็นตัดหญ้านะครับซึ่งเป็นน็อตตัวใหญ่ สังเกตให้ดีนะครับเวลาได้ไปประกอบ ขั้นตอนแรกของการประกอบก็จะเอาประกับมายึดกับตัวหูเกี่ยวตรงนี้นะครับห่างออกมาประมาณ10เซนนะครับ และเอาตัวประกับด้านล่าง มียางรองแบบนี้นะครับล็อกอยู่ระดับนี้นะครับ แล้วก็มีประกับยางรองด้านบน ตัวนี้นะครับรอง และขันตัวสกรูด้านล่างยึดติดก่อน ต่อไปก็ใช้บล็อกที่เขาแถมมานะครับมันจะมีหัวขัน หัวท้องแบบนี้นะครับขันยึดตรงด้านล่างก่อนนะครับยึดให้แน่น ด้านล่างให้แน่นก่อนนะครับ เมื่อเรายึดประกับตัวด้านล่างกับกระบอกเพลาเสร็จเรียบร้อย เราก็เอาแฮนด์ จับมายึดกับด้านบนนี่นะครับ แบ่งระยะให้เหมาะสมยาว30เซนก็แบ่งประมาณ นี่นะครับ15เซนกึ่งกลางนะครับแล้วแต่ใครถนัดนะครับอันนี้ให้ฟิกนะครับ ให้หันฝั่งทางด้านที่มีปลอกไว้ทางขวามือหรือฝั่งที่เราถนัดนะครับ สำหรับกำคันเร่งไกเร่งนะครับ แล้วนำน็อตตัวยาวตัวเล็ก4ตัวมายึดด้านบนนะครับ ยึดด้านบนแบบนี้ ที่การขันเป็นรูปกากบาทนะครับ เพื่อยึดให้แน่น ค่อยๆลงพร้อมๆกันนะครับถ้าขันแรงฝาประกับด้านบนตัวนี้จะแตกได้นะครับ ค่อยๆยึดลงพร้อมๆกันเป็นไขว้กากบาทตัว X แบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็เอาไกเร่ง จะมีน็อตอยู่ด้านข้างนี้ครับใช้ประแจตัวเดิม ประแจตัวนี้สามารถไขได้ทั้งตัวเลยนะครับ ยันเสื้อสูบเลย ไขออกต่อไปวิธีการร้อยสายนะครับอย่าคล้องไปด้านบนแบบนี้นะครับสายจะตึงต้องสอดใต้กระบอกเขาแบบนี้และ นี่นะครับให้ไกเร่งหันไปด้านหน้าแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือขวานะครับแล้วแต่ใครถนัดนะครับ มันก็จะมีจุดให้ยึด ล็อกให้แน่นนะครับ ต่อไปเขาก็จะมีตัวสายเข็มขัดให้ล็อกสายคันเร่งนะครับ ล็อกจุดนี้1ตำแหน่งและล็อกจุดด้านหน้าอีก1ตำแหน่งนะครับ ต่อไปทำการยึด กันกระเด็นนะครับ ให้ยึดติดตรงนี้ครับปลายสติ๊กเกอร์สุดท้ายนี้นะครับจะเป็นตำแหน่งที่พอดีนะครับ และใช้น็อต2ตัวตัวใหญ่ ยึดกับกันกระเด็นนะครับ ใช้ประแจตัวเดิม ยึดให้แน่นนะครับ เมื่อเราล็อก กันกระเด็นเสร็จเรียบร้อยก็ทำการ ติดตั้งใบมีดนะครับ นี่นะครับใบมีดความยาวเป็นทรงมะละกอยาวอยู่ที่30เซนหรือ12นิ้วนะครับ นี่ครับ ตัวสลักล็อกเขาไปแถมให้ด้วย มันจะมีรูด้านข้างนะครับหมุน เพื่อคลายเอาน็อตออกนะครับและใช้บล็อกหัวเทียนหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อคลายน็อตออก นี่นะครับจุดอัดจระบีก็อยู่ด้านนี้นะครับมันอัดจระบีก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับ ตรวจสอบก่อนเดี๋ยวหัวเกียร์จะพังนะครับวิธีการยึดก็เอาประกับตัวล่างนี้ <coughs> สอดเข้าไปก่อนนะครับ ใส่สลักล็อกแบบนี้ และใบมีด ใส่ลงไปให้ตรง ร่องบ่าของเขานะครับ และใช้ประกับรอง หลังจากนั้นใช้ฝาครอบ น็อต ยึดใบมีดนะครับ ล็อกหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ยึดให้แน่นพอตึงๆพอนะครับพอยิ่งตัดยิ่งแน่นนะครับ ครับจากนั้นเสร็จสิ้นการประกอบ ต่อไปเราก็จะเทสเครื่องตัดหญ้า FS 230เป็นเครื่องยนต์2จังหวะนะครับน้ำมันที่ใช้ก็ทดสอบในครั้งนี้ก็จะเป็นน้ำมันแก๊ส91นะครับเราจะผสมใส่ถังเชื้อเพลิงตรงนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้เครื่องตัดหญ้าก็จะเทสส่งให้ลูกค้า จังหวัดกาญจนบุรีนะครับคุณหมวยนะครับ วิธีการก็กดแยกน้ำมัน ตรงปุ่มนี้นะครับแยกให้น้ำมันจนน้ำมันขึ้นวิ่งแบบนี้นะครับ แล้วทำการ ดันโช้คขึ้น ดึงสตาร์ทได้เลยนะครับ เปิดสวิตช์มาที่ปุ่มสตาร์ทนะครับ สตาร์ทปึ๊บแล้วก็ ดันโช้คลงแบบนี้เพื่อทำการรัน วอร์มเครื่องก่อนเร่งนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ้โหด การเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ LINE ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกา นอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสายงดตอบไลน์ปิดเสียงไว้วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ